เนี่ย วันนี้มีอาร์มาเช็คอินข้างนอกนะคะ เมียกำลังฟินกับหญ้าเขียวๆอยู่ทุกคน ได้กินอะไรอ่ะ เนี่ย เอาไปไหนละไปไหนละ เอาหาได้ยัง เอาไง หญ้ามันสูงไปหรือเปล่า เอาไปไม่ถูกเลยทุกคน เอา <laughs> หญ้ามันสูงไปเหรอลูก เอาแล้วทุกคน เอาละ หมุนไปหมุนมา ไม่ถูกใจอ่ะลูก ไม่ถูกใจ สบายใจยัง ปวดหนักเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บทองคำน้องก่อนนะคะ สบายใจยัง สบายใจยัง สบายใจ จ้าเอ๋ ง่วงนอน โอเคไปแล้วค่ะ เอาก่อนไปก็มีเช็คอินอีก